ช่วงนี้อากาศร้อนหมาเราตัวเหม็นมากเลยนะครับ ชอบไปนอนแช่นะ ตรงดินที่พ่อฉีดน้ำนะเปื้อนหมดเลยแต่เปื้อนก็ยังหล่อนะครับอันนี้ เดี๋ยววันนี้เราพาต้นข้าวไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะโอเคไหมโอเคไหม โอ้โหนอกจากตัวเหม็นแล้วก็ปากเหม็นด้วยอ่ะ ไป ไปกันเนาะ โอเคครับ โอเคครับพร้อมแล้วครับอยากจะหล่อกว่าเดิมครับโอ้ย ให้ผมหล่อไหมครับเอาผมกับพ่อแบงค์ใครหล่อกว่ากันครับพ่อหล่อเหมือนกันเลยเหรอพ่อเฮ้ยแล้วพ่อปากเหม็นเหมือนผมไหมอ่ะ พ่อปากเหม็นเหมือนผมหรือเปล่า เอ้ยปากผมสดชื่นนะ ใครเวียนหัวอยู่นี่ตึบกว่าเดิมเลยใครสลบอยู่ได้กลิ่นนี่มีตั้งตื่นนะครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวนี้สองสามวันเป็นฟันทีครับ ฮ่า ฮ่า มีความสุขครับ ถึงแล้วครับปู วันนี้เรามาอาบน้ำที่ด็อกเซอร์ไซครับผม ไปแล้ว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 ตุ้งติ้งตุ้งติ้งรีบมากจุดเช็คอินประจำ จะเช็คไหมวันนี้ จ้าวันนี้พี่เขามารับ
อ๋อ
ตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับ
ขวาข้างขวาหลังนะครับ
ไปลูกเดี๋ยวแม่มารับนะจะไปซื้อกาแฟก่อนปะ ไปแล้วไปไหน
อันนี้เดี๋ยวลูกค้ามารับใช่ไหมครับ
ค่ะ
คอยก่อนครับคอยก่อน ได้
แช่ตอนนี้เราก็กำลังมารับต้นข้าวจากอาบน้ำนะคะ ตอนนี้น่าจะรอแล้วไปดูซิว่าหมาเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เตรียมชั่งน้ำหนัก ตริงต้นข้าว จนข้าว อ้าวเช็คน้ำหนักหน่อย
คอยคอย
เดี๋ยวดิ
มามาอีกทีหนึ่งลูกมา ขึ้นมา เก่งมากเก่งมากคอยคอย ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองกิโลโอ้โห ตัวฟูๆดิหุ่นน้ำหนักเพรียวเชียว ข้าวข้าว
โอ้พออยู่
มาเร็วมาเร็วครับมาเร็วครับมาเร็วครับ หล่อจังเลยอ่ะ ไหนดิ เก๊กหล่อๆดิ ข้าว ข้าวครับ ข้าวข้าว ดมกลิ่นเพื่อนอ่ะ
แล้วครับ รอแล้วครับ รอแล้วจะทำอะไรก็ได้ รอแล้วจะดมพื้นก็ได้ ดมหัวแม่เท้าพ่อก็ได้
และนี่ก็คือต้นข้าว ตอนอาบน้ำเป่าขนเสร็จใหม่ๆนะคะ เป็นไงครับหล่อไหมครับ
หล่อที่สุดในโลกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ แม่อุ๋ยจะได้ขยันลงคลิปครับ
อ่ะน้องมองนะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว